ลูกา22พระองค์ตรัสว่าหลับอยู่ทำไมจงลุกขึ้นอธิษฐานเพื่อท่านจะไม่ตกในการทดลองถ้าคุณรู้แล้วว่าโลกใบนี้มันอยู่ในยุคสุดท้ายมันอยู่ในยุคที่วุ่นวาย อยู่ในยุคแห่งการคอร์รัปชันยุคแห่งความโกงบาปแปลกๆความชั่วร้ายแปลกๆแล้วคุณสามารถนอนหลับกลนขอกฟี่โดยที่ไม่อธิษฐานคุณก็หลับฝ่ายวิญญาณการตื่นขึ้นในฝ่ายวิญญาณคือเป็นนักอธิษฐานทุกวันเพื่อคุณจะไม่ตกลงในการทดลอง
Amen. Amen.
ในลูกา21ข้อหนึ่งบอกว่าจงยืนหยัดจนถึงที่สุดจงเฝ้าระวังด้วยการอธิษฐาน ตอนนี้ผมอธิษฐานตลอดเวลาเลยครับขึ้นรถมาผมอธิษฐานก่อนนอนผมอธิษฐานตื่นมาผมอธิษฐาน ผมคุยกับพระเจ้าแทบจะทุกเวลาฉะนั้นผมเตรียมจิตวิญญาณย้ำเสมอว่าผมเป็นของพระเจ้าผมรับใช้พระเจ้าผมไม่กลัวความตายผมจะประกาศข่าวประเสริฐผมอยู่เพื่อจิตวิญญาณคนเวลาบนโลกวันนี้มันสั้นนักเดี๋ยวพระเจ้าก็มารับเจอผมแล้วผมคุยกับพระองค์ผมคุยกับพระองค์ ผมจะไม่รักโลกผมจะไม่รักเงิน ผมไม่ได้มีความสำเร็จบนโลกใบนี้เพื่อเสพสุขผมจะเสพสุขทีเดียวเลยนิรันดร์กาลบนสวรรค์กับพระเจ้า ผมไม่ได้อยู่เพื่อชื่อเสียงของโลกใบนี้